ถึงข้อที่สอง ว่าการ ให้ทานขอทาน ที่มิใช่ขอทานจริง แต่ทำกันเป็นกระบวนการ เราสมควรจะให้หรือเปล่า และจะทำให้เราเป็นบาปไหม ฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้เขา ไม่ประกอบอาชีพ คือมา ใช้วิธี ร่วมมือกันเป็นกระบวนการขอทานแบบนี้ แต่บางครั้งเราไม่ทราบ ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าทานกุศลก่อน ขึ้นชื่อว่าทาน คือการให้ ย่อมได้บุญเสมอไปข้อนี้คุณโยมต้องเข้าใจไว้เป็นอันดับแรกก่อน แต่ได้บุญอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ให้ทาน แก่สัตว์เดรัจฉานอิ่มหนึ่ง ยังได้อานิสงส์100อัตภาพ หมายความว่า ได้อานิสงส์500เท่า คือได้อานิสงส์ในส่วนที่เป็นอายุ วรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ5อย่างเนี่ย แต่ละอย่างละอย่างนี่จะได้100อัตภาพ คือเกิดมาจะได้รับอย่างนี้ แต่ละอย่างละอย่างนี้ อย่างละ100อัตภาพ5อย่างก็500เท่า นี่เพียงให้อาหารอิ่มหนึ่งแก่สัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่ง ถ้าให้อาหารอิ่มหนึ่งแก่คนทุศีล ยังได้อานิสงส์100,000อัตภาพหรือ 5,000 เท่า คือเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ถึง 1,000 อัตภาพ คือเกิด ชาติใดหนใด ก็จะได้รับอานิสงส์ ผลบุญ เป็นอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ อย่างละ100ชาติ5อย่างก็500เท่า นี่เป็นการเปรียบเทียบ ให้เห็น ว่าขึ้นชื่อว่าทานได้อานิสงส์เรื่อยไป มากหรือน้อยอย่างไรเดี๋ยวฟังกันต่อ ทีนี้พระพุทธเจ้าตรัสต่อไปอีกว่า อย่างนี้นะ ท่านว่า ผู้ใด ให้ทานในบุคคล ที่ไม่ควรให้ ฟังให้ดีนะ ให้ทาน ในบุคคลที่ไม่ควรให้ ไม่ให้ ในคนที่ควรให้ ผู้นั้น เมื่อประสบความทุกข์หรืออันตราย เมื่อประสบความทุกข์หรือความเสื่อมเพราะอันตราย ย่อมไม่ได้สหาย นี่น่าคิดนะพระพุทธดำรัสนี้ ตรัสว่า ถ้าให้บุคคลที่ไม่ควรให้ คือคนพาลคนโง่ คนประพฤติผิดศีลผิดธรรม ไปให้อย่างนี้นะ ก็ได้อานิสงส์ตามที่ตรัสไว้แต่ ในยาม มีทุกข์ หรือถึงความเสื่อมเพราะประสบอันตรายต่างๆไม่ได้สหายคือไม่ได้มิตรแท้ที่จะช่วยอุปการะเจือจุน เพราะบุคคล ผู้ โง่เขลาเบาปัญญา เป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด หรือประพฤติผิดศีลผิดธรรม ชื่อว่าเป็นคนพาล เหล่านี้ ก็ไม่รู้จักคุณคนพูดอย่างง่ายๆและ ด้วยอำนาจของ แม้เราให้ทานกับบุคคลเหล่านี้ด้วยอำนาจของความเป็นพาลของเขา สำหรับบุคคลที่ให้ทานไปนั้น ถ้าว่าประสบความทุกข์เดือดร้อนเพราะอันตรายต่างๆจะไม่มีบุคคลที่ประเภทคนพาลคนโง่เขลาเบาปัญญา หรือประเภททุศีลเนี่ยมาช่วยเหลือ นี่แหละจึงตรัสว่า ย่อมไม่ได้สหาย ทีนี้ตรัสอีกว่า ผู้ใดไม่ให้ทาน ในบุคคลที่ไม่ควรให้ ให้คนที่ควรให้ ไม่ให้คนที่ไม่ควรให้ก็คือว่า คนที่มักประพฤติผิดศีลผิดธรรมหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด ทำนองคลองธรรมไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงอย่างนี้ไม่ให้ แต่ให้คนที่ควรให้ คือคนที่มีศีลมีธรรมอยู่ในศีลในธรรม ให้คนประเภทนี้ ได้อานิสงส์มาก แล้วยังว่าตรัสว่าผู้นั้นเมื่อประสบความเสื่อมหรือความทุกข์เพราะอันตรายย่อมได้สหาย อันนี้ท่านลองสังเกตดู ตัวอย่างง่ายๆในทางสังคมปัจจุบันนี่แหละ ถ้าว่า ท่านให้ ด้วยความ รู้สึก กรุณาปรารถนาให้ ผู้อื่นมีสุข เอาเมตตาปรารถนาให้ผู้อื่น อยู่ดีมีสุขกรุณาปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ถ้าเราให้แก่คนที่ควรให้ อย่างนี้ คนเช่นนั้น คือคนดีมีศีลมีธรรม ย่อมรู้สึก ในความกตัญญูกตเวทิตา คือรู้สึกคุณ ของผู้มีพระคุณ และเมื่อมีโอกาสก็จะตอบแทนคุณผู้มีพระคุณนี่เป็นธรรมดาที่สุด นี่แหละพระพุทธองค์ตรัสตรงตามธรรมชาติที่เป็นจริง แล้วก็เพราะเหตุนั้นจึงตรัสว่า ผู้ใดไม่ให้ทานบุคคลที่ไม่ควรให้ ให้ในบุคคลที่ควรให้ ผู้นั้น เมื่อประสบความทุกข์เดือดร้อนเพราะอันตรายย่อมได้สหาย นี่แหละเป็นธรรมดา ผู้ให้นั้นยามตกทุกข์ได้ยาก มีความเดือดร้อน ผู้อื่นก็จะมาช่วย ด้วยอำนาจของบุญกุศลนี่ เพราะเราให้แต่คนดีมีศีลมีธรรม คนดีมีศีลมีธรรมก็จะระลึกได้ แม้ตายไปเกิดมาใหม่ แล้ว แม้จะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกัน แต่บางทีเราจะเห็นบุคคล บางคนเมื่อประสบทุกข์ยาก หรือเคราะห์กรรมต่างๆก็จะมีผู้อื่นมาอนุเคราะห์ช่วยเหลือด้วยดี นี่ก็เพราะว่า ได้เคยให้ทานแก่บุคคลที่ควรให้ เพราะฉะนั้นเขาจะได้รับอานิสงส์อย่างนี้ต่อไป ทุกภพทุกชาติ และส่วนว่า ไปให้บุคคลที่ไม่ควรให้ ผิดศีลผิดธรรมเป็นมิจฉาทิฏฐิ อันนี้ อาตมาจะขอยกตัวอย่างให้ฟัง อันนี้ก็ มีอยู่ใน คัมภีร์พระธรรมบท พระพุทธเจ้าเมื่อเสวยพระชาติเป็นพญาช้าง แล้วก็มีนายพราน น่ะ ได้ มา ต้องการงาพญาช้างนั้น พญาช้างนั้นตัวใหญ่ด้วยมีบริษัทบริวารมากด้วย จะทำยังไงดีถึงจะได้ เพราะถ้าเข้าใกล้ก็ตายลูกเดียว ก็พยายาม แอบไป ตอนที่ช้างเผลอ คือว่ารู้ว่าช้างตนนี้มายืนพักตรงนี้เป็นประจำตนเองก็ไปขุด เป็นหลุม แล้วตนเองก็ไปอยู่ข้างในนั่นแหละ มีธนูอาบน้ำพิษไว้ แล้วก็เอาหญ้าปกไว้ ช้างนั่น ก็เมื่อถึงเวลาจะพักก็มายืนตรงนั้น นายพรานนี้ก็ยิงช้าง ด้วยธนู ช้างนั้นมีความเจ็บปวด รู้ว่าข้างล่างต้องมีคนทำร้ายแน่ แต่เป็นช้างโพธิสัตว์ ก็ไม่ทำร้าย เรียกตัวออกมา ปรากฏว่านายพรานออกมา ช้างก็ถามว่าต้องการอะไร บอกต้องการงา ต้องการงานายสั่งให้เอางาไป จะให้รางวัลอย่างงามอ้าว ช้างพระโพธิสัตว์นั้น ยอมให้ นายพรานนั้นเลื่อยตัดงาของตนทั้งที่เจ็บปวดแสนสาหัส ตัดงาแล้วงามันหนัก นายพรานนั่นจะกลับไปสู่ ถิ่นของตนก็ไปไม่ถูกเพราะมันหลงป่า ช้าง พระโพธิสัตว์นั้นก็ช่วยยกงานั้น ใส่บรรทุกบน หลังแล้วก็ยกพญาไอ้นายพรานนั้นขึ้นไปนั่ง ข้างบนคอช้างพาไปส่ง นี่ พระมหาโพธิสัตว์นะให้ทุกอย่าง แก่บุคคลที่ต้องการ เป็นทานปรมัตถบารมี เพื่อพระโพธิญาณ แต่ปรากฏว่านายพรานนั้น ต่อมาภายหลังก็คือ เจ้าชายเทวทัต เป็น น้องชายของ พระนางพิมพายโสธรา ซึ่งเป็น พระมเหสีของ พระมหาโพธิสัตว์เจ้าที่มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเอง แล้ว ภายหลังเมื่อ พระมหาโพธิสัตว์เจ้า ออกบวชจนบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็เจ้าชาย ตนนี้ เจ้าชายท่านนี้ ก็มาขอบวชด้วย คือเทวทัตนะ ก็ตามผจญพระพุทธเจ้ามานี่ไม่ใช่ภพชาติเดียวนะ นับภพนับชาติไม่ถ้วนแม้กระทั่งพระชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าก็ยังติดตามมาล่างมาผลาญกันอยู่ คือพระเทวทัต เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ให้ทาน ในบุคคลที่ไม่ควรให้ นะผู้ใดให้ทานในบุคคลที่ไม่ควรให้ ผู้นั้นเมื่อประสบความทุกข์หรือความเสื่อมย่อมไม่ได้สหาย กลายเป็นศัตรูไปเสียก็มี และเพราะเหตุนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า คนอกตัญญูเนี่ย แม้จะยกแผ่นดินให้ทั้งแผ่นดิน ก็ไม่พอใจ ดังเช่นพระเทวทัตนี่แหละ นี่แหละจึงตรัสคำนี้เพราะฉะนั้นจำไว้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสอีกว่า วิจัยทานังสุกตับปสัทธัง แปลความว่าการเลือกให้อันพระสุคตเจ้าทรงสรรเสริญ นี่ตรัสคำนี้หมายความว่าจงรู้จักเลือกให้บุคคลที่ควรให้ อย่างนี้ทีนี้ถ้าจะถามว่า เราสมควรจะให้หรือเปล่า คำตอบก็มีอยู่ในพระพุทธดำรัสแล้ว และถามต่อไปว่าจะทำให้เราเป็นบาป ไหมในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่ง ที่ผลักดันให้เขาไม่ประกอบอาชีพแต่บางครั้งเราไม่ทราบ ข้อนั้นอย่าไปคิด ถ้าเราปรารถนาทำบุญทำไปเลย ไม่เป็นไรเพราะอานิสงส์ได้อยู่แล้ว คือได้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ นี่รวม5อย่าง เฉพาะคนทุศีล ประเภทเหล่านี้ที่จัดเป็นกระบวนการในพวกประเภททุศีล ประเภทนี้แม้เราให้ทานก็ยังได้อานิสงส์ 1,000 เท่า 1,000 อัตภาพ แต่ละข้อ5ข้อก็เป็น 5,000 เท่า แต่ว่า มี ผลอยู่ว่า ผู้ใดให้ทาน บุคคลที่ไม่ควรให้ ยามมีความทุกข์เดือดร้อนไม่ได้สหาย คือไม่ได้คนช่วยเหลือ อย่างจริงใจ นะอันนี้ก็ขอให้เข้าใจแต่ไม่ได้เป็นโทษอะไร